สวัสดีผู้ติดตามช่อง Hgamelism ทุกท่านนะครับ ก็วันนี้จะมาสอนวิธีการตั้งวันที่นะครับสำหรับมือถือ Android นะในการทำ quest วาเลนไทน์ของ Agent 17 นะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะโทรศัพท์มือถือ Android จะตั้งค่าคล้ายๆกันหมดเลยนะครับ อย่างของผมเป็น MIUI ของ Redmi นะก็คือจะเข้ามาที่การตั้งค่าเพิ่มเติมนะครับ เวลาและวันที่นะครับ แล้วก็ปิดตั้งเวลาอัตโนมัติก่อนนะ จากนั้นกดที่วันที่นะครับ แล้วก็เปลี่ยนให้เป็นวันวาเลนไทน์ก็คือวันที่ 14 กุมภานะครับ14 กุมภากดตกลงครับโอเค ลองเช็คดู14 กุมภาแล้วนะครับ จากนั้นเราก็ไปเข้าเกมนะครับ รอสักครู่นะครับกำลังทำแบบสดๆให้ดูเลย ก็ใน quest วาเลนไทน์ของ Agent 17 นะเราจะต้องเดินเนื้อเรื่องของทางลูน่านะครับ มาจนถึงตรงที่ตัวพระเอกอะอยากเจอกับ Agent 17 ตัวจริงนะเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ เนี่ยก็คือ quest นี้นะครับ คาดว่าหลายๆคนก็เคยเล่นแล้ว น่าจะรู้จัก quest นี้อยู่นะครับ quest ที่เราจะเรียก Agent 17เนี่ยให้ออกมาหาเรานะครับ เนี่ยที่ Agent จะใช้ชุดนี้ออกมานะครับผม ก็คือ quest นี้นะให้ดูอ่ะนี่นะครับ จะเป็นเนื้อเรื่องเส้นของลูน่านะครับ เห็นไหมเนี่ยเส้นของลูน่าเนี่ยเดินเนื้อเรื่องมาจนถึง quest นี้นะครับ จบ quest นี้เลยจบ quest นี้เลยนะครับพอจบ quest นี้นะครับนี่จบพอดีนะครับ เราก็จะอยู่ที่ร้านของอามิเลียใช่ไหม ให้เรากดข้ามเวลาไปเลยครับ ให้ไปถึงช่วงที่ Agent 17โทรหาเราในตอนเย็นของวันนี้เลยผมจะกดไปนะAgent 17โทรมาแล้วนะครับ เราก็รับสายตามปกติอันนี้ใครจะมอบภารกิจอะไรก็แล้วแต่นะครับ แต่อันนี้ผมไม่มีภารกิจนะ ผมก็เลยจะกดให้พักผ่อนไปแล้วกันนะพอกดพักผ่อนเสร็จนะครับ ให้กลับบ้านนะครับ กลับไปในห้องตัวเอก อันนี้มันมีปุ่มตรงนี้นะ กดตรงนี้ได้เลย เนี่ย กดตรงซ้ายบนที่เป็นรูปเตียงอ่ะ มันจะกลับมาที่ห้องพระเอกนะ จากนั้นกดนอนครับ พอกดนอนปุ๊บ มันจะขึ้นว่าวันนี้เป็นวันวาเลนไทน์เห็นไหมครับผมไม่คิดว่าผมจะได้ช็อกโกแลตและพระเอกก็จะขอให้ Agent 17นะเอาช็อกโกแลตมาให้นะ และทีนี้มาดูครับ มันจะมี quest ขึ้น นี่นะครับ เห็นไหมข้างล่างเนี่ย มันจะมี quest ช็อกโกแลตวันวาเลนไทน์นะครับ แต่เราจะทำวันนี้ไม่ได้นะเพราะว่ามันเลยภารกิจเลยเวลาที่ Agent 17โทรหาเราแล้วนะครับ ให้เรานอนไปก่อนหนึ่งคืนนะครับ นอนไปก่อน1คืน ทีนี้เราก็ ข้ามเวลาเลย หรือใครจะไปทำ quest อื่นก่อนก็ได้นะครับ แล้วก็รอเวลา Agent 17โทรหาเราตอนเย็น โทรมาแล้วเราก็ มอบภารกิจให้เลยครับ เห็นไหมจะเป็นขอของขวัญวันวาเลนไทน์เราก็กดเลยครับ อย่าลืมนะครับ ต้องมีกำปั้นนะครับกำปั้นต้องมี6นะ เห็นไหมอย่างนี้ถึงจะส่ง quest ถึงจะขอ quest ได้นะครับ ผมก็จะทำการ ให้ quest กับ Agent 17หลังจากนั้นนะครับ เราก็นอน แล้วรอตอนเช้าครับ Agent 17 ก็จะแจ้งมานะครับว่าทำภารกิจที่เรามอบให้เสร็จแล้ว เราก็ไปที่โรงเรียนเลยครับ ไปที่โรงเรียน แล้วก็เปิดล็อกเกอร์เลย เราก็จะได้ ช็อกโกแลตวันวาเลนไทน์นะครับ แล้วก็จะได้กกนของ Agent 17 มาด้วยนะครับ ก็โอเคครับ อย่าลืมนะครับ เวลาทำ quest event ที่ต้องเปลี่ยนวันที่นะเมื่อเราทำเสร็จแล้วนะครับ อย่าลืมเปลี่ยนวันที่กลับให้เป็นปัจจุบันด้วยนะครับ เพราะไม่งั้นโทรศัพท์เราจะ ใช้งานอินเทอร์เน็ต หรือจะใช้แอปบางแอปไม่ได้นะ เมื่อเราเปลี่ยนวันที่ให้กลับเป็นปัจจุบันปกติแล้วนะครับ ให้รีโทรศัพท์1เครื่องเพื่อความชัวร์นะ1รอบนะครับ รีโทรศัพท์1รอบนะครับ เพื่อความชัวร์นะ ขอบคุณมากครับ